ไปขยับเข้าเร็วเพชรเร็วไปเลยเพชรเร็วไป ดี คืนหลังทำไม่ไหวคืนหลัง ดี
โม่ไปโม่ตัวถอย
ที่ว่าง
โม่โม่เดิน ประตู เออดูว่าว่า
เอ็มลงเอ็ม
ย้ำว่า
นะ เพชรเร็วไปเพชรเร็วไป
นั่นแหละ
ตรงกลางขยับ
ที่ข้างหลัง
ดีก่อนไป
เอาเลยบอลก่อน
มาแล้วเอาบอลลงโม่ ดูตามโม่ เราเล่นเราเล่น โม่ขวา พลิกได้ทั่ว โม่ถึงกัน
ไปขึ้นไป
ไป
ไป
เอ็ม
เลย
ยิง ยิงเออ เอ็ม เอ็มซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยยิง
เฮ้ยเฟรมไปไหนแล้วเฟรม เออดีดี อ้าวได้ได้แล้วได้มุม
อ่ะซ้ำซ้ำเลย
ไอ้ตรงกลาง ได้มุมลูกสูตรไปลองลูกสูตรเอ็มอยู่หลัง
กันทำคู่ผ่านดันเดือด
ไปเล่นลูกสูตรเอ็มเอ็มเอ็มห้อยอยู่หลังพอตามจังหวะสองขึ้นไปอีก
เออกูหยุดมือนะแล้วไม่เจอ หายไปดิ
ดีเอามาเอามาเอามา
อ๋อฉันได้เตือน ใช้บักอันนั้นเองฉันได้เตือนมาเนี่ย ประมาณ โอ้โหลูกเตะคู่แรกที่
เละโม่ถึง
ดี
เจ๊
เสียงจังสั้นอะไร
เลื่อนได้บอลเดินทำไมขอใกล้ๆเลย
เออจะพอมันอาทิตย์
ไปแล้วไปแล้ว
เออหนาเลย
ขอก่อนเออ ตามตามตามเฮ้ย อยู่หลังยี่
กดดันมันหลาย
เล่นเราเล่นเราเล่นเราเล่น
กดดันมันหลาย
เราเล่นเราเล่น
ตรงกลางวางบอลให้นิ่งตรงกลาง วางบอลบนเส้นแล้วก็วางให้ลูกให้ลูกมันนิ่งก่อนค่อยเล่น
ไปไป ยิงไปโอ้ดู
ก่อนลงมาก่อนลงมา ดีก่อนดูเบอร์แปดไว้
ขวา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 ตามเส้นไป
ประตูเล่นเร็วเกมว่างเล่นเร็วเร็ว
ไปดู
ประตูก็บ่หอดปะ
โอ้
โอ้ย ร้านปลาหมึก
ทำอะไร
ไอ้แป๊บ เฟรม งานฟอร์มไม่ออกงานฟอร์มไม่ออก ไล่ไล่เร็วนั่นแหละ
ออกแล้วโบ้ไป โอ้โอ้ย
ไปเล่นเร็วเล่นเร็วอย่าช้า
เอาเลย
สงสงการอย่าช้าสงการดีไปเป็นไปกดยิง
เออ
สงการ เล่นเร็วกว่านี้เห็นช่องปุ๊บใหญ่ปั๊บเลยเล่นเร็วกว่านี้
ยิงไกลเลยยิงเลย
เมื่อกี้ช้าไปจังหวะนึง
ยิงไกลได้ยิงเลย เอาเล่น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  เอาเอาลูกเอาลูก
ครับสำหรับผลการแข่งขันนะครับในสนามที่หนึ่งนะครับระหว่างทีมโรงเรียนบ้านดำเหล็ก สามัคคีวิทยานะครับกับ โรงเรียนกระทรวงการพนมไทยนะครับผลปรากฏว่า เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
แลนแลนลงไปปุ๊บ
สำหรับรายการคู่ต่อไป
ลงสงการลงตัวนี้
นะครับ สำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ
เลิกดาวด้วยตำรวจ
อยู่หลังไปนั่นแหละเล่นจังหวัดเดียว
นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับนักกีฬาทั้งสองทีม
เปรมก่อนว่างเปรม
สำหรับสนามที่หนึ่งนะครับ
ก่อนก่อน
ทีมโรงเรียนสนามที่หนึ่งนะครับ
ว่างแล้วเรียกบอลด้วย
โรงเรียนเรียนนักเรียนครับ
ว่างแล้วเรียกบอลด้วย
เขาส่งไม่ได้
นักเรียนที่อยู่
เขาปิดสามศูนย์
ระวังกรรมการด้วยลูก
เจ๊จี
ยิง
เอามุมมุมมุม
ไปมุมมุม
แล้ว
ตรง ตรงกลางเปลี่ยนบ้างตรงกลาง
เราขึ้นไปไม่ได้
นั่นแหละนั่นแหละเปลี่ยนบ้าง
แต่เรื่องเดียว
เฮ้ยวิ่งดูบอล
ลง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 
ลงเร็วลงเร็ว
เล่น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  ถอยมาถอยตัวอย่าพลิก
ไอ้ก่อนบ้างนะเฮ้ย
จะว่ามา
ไปขยับขึ้นไป
เนี่ยฝั่งเนี้ยเพื่อนว่างเต็ม ลูกสูตรลูกสูตร
ไปมุม
อืมอะไรเด้อเขาว่าที่ประกบแล้วอ่ะพี่ตา นิ้วคนสนามไอ้ที่เครื่องสนามมันเหรอแต่ว่าลงมึงเล็บลงกับไปไกลเลย
เล่นเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวอย่าง เขาเจอน้องง่วงค่ะ
สงการดู
มีรูกูเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้เบอร์เจ็ดเนี่ยสงการ สงการเบอร์เจ็ดเนี่ยต้องระวังไว้เลยนะตัวเนี้ยคิวนั้นเนี่ย
บอลบอล
กองหน้าเพชรเร็วไปเลยเพชรเร็วไปนั่นแหละเขาจะได้เล่นยาก
สำหรับสนามที่สองนะครับจะเป็นการพบกัน
พื้นหลังแล้วถ่ายมาจังหวะเดียว ดี
อ่าแบบเรียน
เบมหน้าวิ่งหน่อยเว้ย
นะครับของ เรานะครับ
ดูบอลเร็วยิง
กรรมการนะครับ
ให้กัปตันน้อยลงไปเล่นหน้าเป้า
ให้เกียรตินะครับ
วันนี้กองหน้าไม่แข็งดีกว่า
ที่บอลเจ็ดคนนะครับ
มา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 
ผสม
ชุมชนลำทะเมนชัย พบมาป่าแดงครับรอบ สิบหก ทีม ถ้าพร้อมแล้วไปที่สนามได้เลยนะครับตอนนี้มาป่าแดงรออยู่ที่สนามนะครับ ชุมชนลำทะเมนชัยครับวอลเลย์บอล สิบสอง ปีครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่สนามได้เลยนะครับ
ใจใจง่ายใจง่าย สงกรานต์จะเลี้ยงทำไมเนี่ย ใจเล่นดิ ไป เลี้ยงไปแล้วมันเข้ามุมฝั่งนู้นน่ะเห็นไหม ดูดูดู ไปไปเลี้ยงกันไป ไปแล้วไปไป เมื่อกี้มันก็ยังไปเสีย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 
ได้โม่
ไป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 เลย
เอาบอลลงเออโม่นี่ไอ้ตัวโม่มา
แกมาเอาบอลมาเอาบอล
ฟุตบอล สิบสอง ปีชายนะครับคู่ต่อไปสนามที่หนึ่งนะครับจะเป็นโรงเรียนบ้านหนองม่วงกับ หนองจานกุจีนะครับส่วนสนามที่สองจะเป็น บ้านอ้อกับหินแร่นะครับ สนามที่สองบ้านอ้อกับหินแร่พร้อมแล้ววอร์ม นะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ สนามที่หนึ่งจะเป็นหนองม่วงกับกุจีครับ คู่ที่สองในสนามที่หนึ่งนะครับ
กูเหมยไปได้ได้ขอโทษเขาบ่มี เหมยไปแล้ว เหมยไปแล้วไปเกียน ง่ายง่ายง่าย เฮ้ยจับมุมมุมจับจับ ไปเจ็บ มันล้มเนาะ ใจจริงยังไง จับลงไว้จับลงไว้ เออ
ไป
เอาเอาเอา เสียใจแล้วเด็กหน่อย ไม่ไม่ไม่
ไอ้ทัว ไอ้ยักษ์ขึ้นไปนี่ไอ้ทัว ไอ้ยักษ์ไอ้ทัวลงมานี่ เล่นเลย
มาแล้วมาแล้วสองกันเนี่ยเนี่ยสองกัน
เออไอ้ทัวอยู่นี่แหละ ไอ้ตันตัวต่ำไอ้ทัวตัวตัวสูงไอ้ตันมาตามตรงนี้ ทัวขอดิทัว
เออดีมากดีมากเฮ้ยหัวมีตั้งสามตัวปล่อยตัวตัวเดียว โอ้ยเดี๋ยวโทรมาละ
ไปเราเล่นเราเล่นไอ้ตันเราเล่น
บอลมันไม่แน่น
โม่ นั่นละโม่ เอาไหม
ไปเลย
ลงมาลงมาเฟรมเฟรมให้หน้า
ทัวเลย
กำลังเตะกำลังเตะมาแล้วสอง เออเออเออเอาเอา
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาหาร้อยเงิน
ตันยัดตัน โอ้ย
เอาเอาหาร้อย
นี่แน่
เอ็มเวลาเขาเตะมุมเนี่ย
ว่าสิบอกไม่ใช่แม่เบิ่งบักคู่หนึ่ง ว่าสิบอกไม่ใช่แม่เบิ่งคู่หนึ่งมัน มันโซ่เวีย
เอาเลยเอ็มไปเอ็มเอ็ม โอ้ย
ว่าสิบอกไม่ใช่แม่เบิ่งคู่หนึ่งมันเตะเขาได้
คู่หนึ่ง
เป็นหยังก่อนเตะพอเตะพอเดี๋ยวก่อน ไก่หายก็ไม่ใช่ มันดีเลย
ไปไปไป
พื้นที่กันเนี่ย
หัวกันกล้องให้หัว
กันได้กัน
เอาผู้ใดอุ้มบุ้มบุ้ม
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงคนอ้าวเก็บอ้าวโอ้ยเก็บลูกหัว เอาเลย เฟมเอาเลยเฟม ผมเรียนภาษาก่อนนะดีพ่อ ผู้เปิดไม่เป็นพอภาษาก่อนเลยดี
โอ้มัน
ไอ้โม่ ตัวล่างไอ้ยักษ์ตัวบน ไอ้ยักษ์ขึ้นบนเลย
แม่น้ำบังระวังดีๆนะ แม่น้ำ แม่ทางนั้นกับอีออม เออมาแล้วเว้ยเฮ้ย
แดงเล่นแดงเล่น
วิ่งครับ
เท้าเท้าในเส้นครับเท้าเหยียบเส้นได้เข้าในสนาม
ขอโทษขอโทษครับ
ไปแล้วไปแล้ว
บอลให้นิ่งลูกบอลให้นิ่งอยู่บนเส้นนะครับ
ไอ้ ยักษ์ข้างในประตูเลยยักษ์
เออดีมากดีมาก
ตัว
ไม่อย่างดอกพูดกันก็ได้
ว้าวไปทางคุณแล้ว
เอาไว้หันขึ้นขึ้นหน่อย
ดี
ใกล้เหมือนแล้วทุกอย่าง เอา เล่นบอลเร็วแค่ มาขึ้นรถใหญ่เลย
บอลเขายังสวยอ่ะ
ให้ใครพี่เฟรมแกตายเลยพี่เฟรมนี่ล่ะ
ไอ้โม่ลงไป
เอายกโอ้ยครับ ทางนั้นกับว่าทางนั้น ออกออก
เฟรมเฟรม เปลี่ยนไปดูเล่นหน้านะ บอลตาม
เร็วเร็วเร็ว ต้องมาจับมือเรา
ไอ้ตัวเดิน ไอ้โม่เดิน ตัวเดินดีมา ย้ายพลิกนั่นแหละ เออ
ออก
ไปตีเล่น ตัวเดินตัวเดินตัวเดินเดินบน
ตายตาย
โม่ถึง
ตาย เออ
ไปไปเลยไอ้ยักษ์
เอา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 
ถอยมาคุยถอยออกมาครับห้าเมตรถอยมาอีกโอเค
บ่มันกันไหนมัน
ไปตัวเดินตัวขึ้นบน
ตอนนี้สิมันก็หมดเวลาแล้ว
ตัวบน
เล่นหนึ่ง
เออละ
ไอ้โม่มา เร็วๆวิ่ง ฟุตซอล สิบสอง ปีชายนะครับ สนามที่หนึ่งคู่ต่อไปนะครับ โรงเรียนบ้านหนองม่วงกับหนองจานกุจีครับ พร้อมแล้ววอร์มในสนามได้เลยนะครับ ส่วนสนามที่สองนะครับ โรงเรียนบ้านอ้อพบหินแร่ครับ
ทางนั้นก็ได้
สนามที่สองนะครับ
พูดกันเต็มพูดพูด
วันนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมนะครับ